สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปลายทุกผู้ทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ช่างน้อยพาเพลิน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับผมวันนี้ก็มาอยู่ที่ หลังออฟฟิศแสงทองฟินแลนด์ครับผมมาเบิ่งเพิ่น มาดูช่างนะครับ
ยาวพอไหม
ออกแบบ
มันไม่พอ
แล้วก็
เอาตรงไหน
ออกแบบต่อเติมครับพี่น้องติดตู้กระจกทำบันไดครับผม
เสร็จแล้วเนี่ยรู้แล้วทีนี้เอาตัวนี้ยกมาวางไว้ตรงนี้ไม่ต้องไปจับ
ทำบันไดทางเข้าแล้วก็จะติดตั้งกระจกใหม่ครับผมขยายครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง
ไม่ต้องจับ
ทำไปถึงไหนแล้วนะครับผม เร็วอยู่พี่น้องเร็วอยู่
เอาใจท้องมัน
ช่างทีมงานนี้คือเร็วนะครับ
เออจะได้ไม่ต้องจับนะเข้าใจไหมเนี่ย
เร็วมากเร็วมาก เพื่อเพิ่นเฮ็ดงานเป็นระบบพี่น้องเพิ่นเฮ็ดงานเร็วและเฮ็ดงานงามครับผมอันนี้ช่าง ช่างทีมงานเดียวกันกับช่างทำกำแพงครับ อันนี้มีหัวหน้าคิว
เราไม่
ซี หัวหน้าซี
เราจะลำบากแล้วเนี่ย
หัวหน้าผู้รับเหมามาคุมงานเองได้พี่น้อง
อย่างไฟเวลาเราจี้มันจะดูด
งานเร็วนะครับงานเร็วทีมงานเดียวกันที่เฮ็ดอันคาเฟ่ครับผมเพิ่นเฮ็ดงานยาวเลยครับผมงานดี งานเดิน <laughs> สุดยอด
ทั้งดีทั้งเดินอ่ะเจอ
ทั้งดีทั้งเดินบ่ทั้งจับทั้งห่อนบ่
ทั้งจับทั้งร้อน ทั้งเดินฝั่งนู้นแล้วก็เดินฝั่งนี่
เห็นไหม เห็นงานดีครับพี่น้องทีมงานทีมงานที่ว่าโอเคครับผมโอเค ทางฝั่งทางกำแพงกับเทปูนไปแล้วครับเมื่อวานเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านได้ครับผมย่างได้วะนั่น
ใช่
ไม่ได้เรื่องแล้วคนแถวเนี้ย
<laughs>
ไอเราห่วงเขาเขาไม่ห่วงเราเนี่ย
ใช่ไหม
มามาได้เรื่องแล้วเนี่ยไปไหนดิ
<laughs> โอ้ยโอ้ยเป็นตะแคงเรื่องดีเลย เป็นตะแคงเรื่องเก่าอยู่แล้วมันมันหนา
เรานี่ห่วงเขาไอ้เขานี่ไม่เคยเลย
<laughs> นี่ครับผมคุณพ่อเรา
แต่ห่วงเรา
ช่างเหล็กนะครับผมคุณพ่อเป็นช่างเหล็ก
เห็นยัง ไม่ต้องจับ
รู้แล้ว
ไอเรานั่นกลัวไฟจะช็อตเข้ามั่งอะไรมั่ง
เอาใส่แบบเดิมเหรอพี่
เดินจะมือมั่ง
อ๋อ โอ้นี่นี่ทางเขาเลยพี่น้องนี่ นี่ทางเขาทางเข้ากว้างกว่าเดิมนะครับนี่คือของทางเครื่องเรา
ชนนะ
อันนี้คือรื้อออกหมดแล้วนะครับรื้อออกหมดแล้ว
ข้างล่างค้างไหมเอาข้างล่าง
โอ้โหกว้างมากนะครับกว้างมาก
ใกล้เคียงกัน
จะขยายพี่น้องขยายให้เป็นกระจกหมดเลยนะครับ ให้เป็นกระจกหมดเลย
เอาตัวนี้เอาเอาริมเสานี่นะ
ช่างน้อยก็มาทุกมือเลยพี่น้องมาเบิ่งทุกมือเลยมาดูทุกวันเลยนะครับ มาเบิ่งทุกมืออัปเดตให้เบิ่งทุกมือครับพี่น้อง หนามไหมสีข้ามงามครับ โอ้นี่คือเดินทางลงนะครับทางลง บรรยากาศขึ้นสีดีครับพี่น้อง อากาศ อากาศดีมากนะครับ อืมถือว่าเห็นเร็วเลยพี่น้องเนาะแบบเดียวทำเร็วมากนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหอพักพี่น้องหอพักช่างวันนี้ช่างมาดิ มาอัปเดตทุกๆวันให้ เอฟ ซี เบิ่งความเจริญก้าวหน้าแสงทองฟินแลนด์นะครับว่าช่างทำไปถึงไหนแล้วครับผมอัปเดตให้เบิ่งซุมื้อซุมื้อพี่น้อง อัปเดตให้ดูทุกวันครับ
อะไรแบบ
อันนี้ขยายออกติดกระจกไปถึงนู่นนะครับติดกระจกไปฮอดเล็กครับพี่น้องติดกระจกไปเลย กระจกนี่ว่าจะมี จะมีนำซิงช้าด้วยนะครับรอลุ้นรอชมนะว่าคุณพ่อเราเห็นแบบใด เออเห็นทางยางของกว้างเสียงจังบนเป็นตะตก กว้างกว่าเดิมเยอะ
อันนี้ใช้ความสามารถส่วน
เออ กว้างกว่าเดิมเยอะเลย พี่น้องมีการวัดระดับน้ำเรียบร้อยนะครับผม มาตรฐานเลยมาตรฐานเลย ไปน้องไปไปเบื้องด้านล่างครับผม
อันนี้แหละเขาเรียกว่าช่างมีระดับ
ช่างมีระดับมันปะ
ใช่
วัดระดับระดับน้ำปะ
ช่างมีระดับน้ำ
เดี๋ยวจะไปเที่ยวบ้านบ่อยๆเดี๋ยว
มีระดับน้ำเขาเรียกว่าช่างมัน
อันนี้คุณพ่อที่พี่น้องออกคนเดียวนี่พี่น้องคุณพ่อคนนี้นะออกออกเหล็กคนเดียวนะครับผมเขาเป็นสร้างเหล็กครับผมนี่ ข้างคุณเพื่อนเขาออกท่านเพียงเพื่อนเขาออกออกไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆทุกวันทุกวัน
บอกเคยได้ไหมไง
ไปพี่น้องปะไปเบื้องด้านล่าง
ได้นะแต่มามานั่ง
ไปดูด้านล่างกัน
ตรงนี้ได้ไหม
ยินเสียงดังโป๊ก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  มันนี่ทีมงานเขากำลังเดินทางกลับมาครับพี่น้องกำลังเดินทางกลับมานะครับ ทีมงานเราไปเบิกขึ้นคนหลายแห้งครับพี่น้อง คนเต็มเลยครับผมขึ้นขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เด้อที่มาเบิ่งแสงทองฟินแลนด์มาขึ้นขอบคุณหลาย คือมีเพลงเนาะเนาะ มีเพลงมีเพลงดิกรักสิทธิ์เด่น สุดยอดสุดยอด กระดับได้พี่น้องคุณ ครับผมไอ้กระทาทาสีจริงนะครับนี่คือสีจริงพี่น้องสีควันบุหรี่นะครับ ช่างมาทำงานทุกคนวันนี้ติดฝ้าเดินสายไฟนะครับผม ช่างมาทุกคนเลยวันนี้ กำลังติดฝ้าแล้วก็กำลังติดฝ้า ติดฝ้าติดฝ้าติดฝ้า
เรียบร้อยเลยเนี่ยเพิ่งลงยูทูบเนี่ย
รอเนี่ยรอเนี่ยรอเนี่ย
เรียบร้อยเนี่ย
<laughs>
ลงยูทูบเก่งเรียบร้อยเลย
ไม่ต้องคุณรอได้ดิ ไฟติดฝ้าพี่น้องติดฝ้า <laughs> โอ้เพลงเพลงลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ ครับผมด้านนี้ก็เริ่มปูกระเบื้องแล้วพี่น้องกำลังสมปูนปูกระเบื้องนะครับผม เร็วมากพี่น้องเร็วมากทีมช้างทีมนี้เร็วมากครับผม ครับปูกระเบื้องแล้วนะครับปูกระเบื้องแล้วครับผม เริ่มปูกระเบื้องเริ่มทาสีจริงแล้วนะครับผมครับผม เริ่มทาสีจริงแล้วนะครับ อันนี้ด้านนี้ก็ติดฝ้าฉาบเรียบแล้วผมติดฝ้าฉาบเรียบครับผม ทีมสร้างทีมนี้เร็วครับพี่น้องปั๊บปั๊บปั๊บเข้าเดียว สุดยอดเลยแต่พูละร้อยพี่น้องทีมสร้างทีมนี้ ช่างฝ้าแต่พูละร้อยพี่น้อง เร็วอยู่พี่น้องเร็วอยู่เริ่มทาสีจริงแล้วก็เริ่มปูกระเบื้องครับผมหลายหลายอย่างครับผมพี่น้องแผนกทาสี แผนกทาสีนะครับ แผนกทาสีเดินสายไฟพี่น้องเวลาทาสีจะมาถือสายไฟครับผม อันนี้แผนกแผนกเดินสายไฟพี่น้องวันนี้มีหลายมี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 หลายแผนกครับผม ไปใช้งานเป็นระบบครับผมทีมช่างทีมนี้ถือว่าเร็วนะครับ ทีมนี้กับทีมคนละทีมนะพี่น้องกับทีมเพชรหรือคาเฟ่คนละทีมครับผม คนละทีม อันนี้น้องปะเดี๋ยวพาไปเบื้องด้านล่างครับผมเฮี้ยงหลายเลขกระซิบแห้ง <laughs> ดูด้านล่างกันดีกว่าครับผม อันนั้นของโฮมสเตย์กับเฮ็ดซุมือเลยพี่น้องโฮมสเตย์เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่น มันก็สิซาแน่นะครับเนาะเพิ่นเป็นแผนกยึดฝ้าเก็บงานภายในนะครับ อาจซาแน่อยู่พี่น้อง ซาแน่ซาแน่อยู่ น้ำมาเบิ่งน้ำพี่น้องน้ำเต็มถังสองถังเลยผมเพราะว่าเดี๋ยวทีมงานพม่าสิบ่มีน้ำใส่ หันว่าหันหันน้ำบ่ขึ้นก็สิได้เปิดน้ำบ้านเขามาครับผม ก็ตอนนี้น้ำโอเคครับผมไม่มีปัญหาแล้วเต็มถังสองถังแล้วนะครับ จากนั้นขึ้นไปดูด้านบนครับผมเดี๋ยวเบิ่งไพ่เบิ่งขั้นกำแพงด้านหน้า ไปดูกำแพงกั้นเขตแดนด้านหน้าก่อนครับ ไม่ได้อัปเดตลายมือแล้วพี่น้อง ทีมงานเรากำลังเดินทางมาก็ได้มาเบิ่งน้ำเบิ่งหยังยันทีมงานเฮามันมีน้ำใส่ สมมติน้ำไม่มีก็จะเปิดน้ำบ้านเขามาสินะพี่น้องเลยมาเบิ่งก่อน แต่ว่าตอนนี้น้ำไหลแห้งแล้วเพราะเพราะว่าเดี๋ยวย่อนลงไปอีกสี่เมตร ลงไปอีกสี่เมตรโอ้ โดมเฮาเย็นสบาย เย็นสบายเย็นสบายนะครับ นี่เป็นรถผู้รับเหมานะครับผู้รับเหมา รถผู้รับเหมาโอ้ คือด้านหน้าหอพักนะครับโอ๊ยโมเมนด้านหน้ากำแพงแนวเขต เดี๋ยวพี่น้องถังสองถังเนี่ยพี่น้องนะนี่ น้ำเต็มถังเลยนะครับนี่ขึ้นไปเบื้องข้างบนเมื่อกี้นี่ ขึ้นไปดูข้างบนเรียบร้อยแล้ว พาชมอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์อัปเดต โครงการทุกๆวันนะพี่น้องเนาะ หลอดไฟงามอยู่หลอดไฟแล้ว หลอดไฟงามดี สว่างมากนะครับตอนคืนสว่างมาก นี่ต้นม่วงตอนนี้ก็จะตัดออกแล้วพี่น้อง ตัดออกหมดเลย จะเห็นสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ เดี๋ยวเข้าไปก็เห็นเขาเขียวแล้วพี่น้องเนาะ อีสานบ้านเฮา เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ว่าใส่ปุ๋ยฝนตกบ้างใส่ปุ๋ยด้วยพี่น้องวันนี้ ฝนตกบ้างก็จะใส่ปุ๋ยแล้วครับ อันนี้บ้านใหญ่ก็เริ่มมุงหลังคาแล้วครับด้านนี้ครับผมครับ เริ่มมุงหลังคาแล้วพี่น้อง เริ่มมุงหลังคาแล้วนั่นคือด้านหน้า ด้านหน้าด้านหน้า จะมีผู้ใดมาหอดพี่น้องเพราะกำลังเดินทางมาทีมงานห้องกำลังเดินทางมา บ้านหลังใหญ่ โอ้ฝาภายในคืองานคนเดียวฝาภายในนะ เราเมืองเมืองเมืองฝาภายในพี่น้อง นี่คือภายในของบ้านใหญ่นะครับ โอ้เห็นแบบใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการมาก เป็นฝาอย่างงามเลยพี่น้องนะ ทีมงานทีมนี้เป็นทีมใหญ่นะครับ รับออกแบบบ้านโดยเฉพาะนะครับผม สวยงามมากสวยงามมาก มุงหลังคาเลยพี่น้องมันมุงหลังคา ให้น้องปะ ให้น้องมาอัปเดต แสงทองฟินแลนด์ครับผม ถ้าพี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้เพียงเท่านี้กันพี่น้องเด้อ ครับขอบขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาติดตามรับชมช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาเป็นกำลังใจให้ตลอดตลอดครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผมคลิปนี้ช่างน้อยขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนท่านนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับโชคดีมีชัยครับผมแล้วเราไม่รวยด้วยพี่น้องเด้อ